อ่าสวัสดีครับ มาเจอกับคุณครู โสฬสนั่นเอง เอ๊ะทำไมคุณครูกลายเป็นหมาไปได้ล่ะเนี่ย ก็คุณครูใช้เทคโนโลยีการแปลงร่างตัวเองกลายเป็นสุนัขด้วยเทคโนโลยีของ กล้อง เอ ไอ Camera นั่นเองนะครับ เพื่อให้ไม่เสียเวลา เรามีเวลากันทั้งหมด สิบห้า นาทีนะครับ ตามกำหนดของ YouTube อัพได้ สิบห้า นาที มาเริ่มกันเลยสำหรับคนที่ไม่รู้จักครูนะครับ ครูเป็นคุณครูผู้ชายนะครับ ในโรงเรียนสอนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ที่เราชอบนั่นเอง หลายๆ คนเคยมาห้องคอมแล้วใช่ไหมครับ เพราะเราเพิ่งขึ้นป หนึ่ง เอง ส่วนคนที่ไม่เคยมาห้องคอมเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ชั้น สาม ของอาคารฝั่งอนุบาลนะครับ อาคารหนึ่งนะ ก็ ขึ้นบันไดขึ้นบันไดสองครั้งเข้าสู่ห้องคอมได้เลยชั้นสามนะครับ อ่ะมาครูแปลงร่างเป็น สุนัขพันธุ์ชิบะเรียบร้อย ครั้งหน้าจะแปลงเป็นตัวอื่นนะครับ ใครอยากได้ตัวไหนก็ แจ้งมาได้เลย วิชานี้เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นหนึ่งในวิชาวิทยาศาสตร์ ก็คือวิชาวิทยาการคำนวณว่าด้วยเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆ ในชีวิตเราเนี่ยเจอปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เราสร้างขึ้น หรือปัญหาที่เพื่อนสร้างขึ้นนั่นเอง ปัญหาคือสิ่งที่ทำให้เรา ดำเนินชีวิตใช้ชีวิตได้ไม่ปกติตัวอย่างเช่นรองเท้าหายเป็นต้น รองเท้าหายเป็นต้น หรือไม่มีเงินใช้เป็นต้น ปัญหาจะเกิดขึ้นกับเราตั้งแต่เราเกิดจนเราตายเลย ดังนั้นเราต้องรับมือกับปัญหาโดยการหาวิธีการแก้ปัญหานั่นเองนะครับ เราจะเรียนเก่งแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเราแก้ปัญหาไม่เป็น บางครั้งชีวิตก็ลำบากนะครับ ดังนั้นจึงต้องมีวิชานี้ขึ้นมาเพื่อให้เด็กไทยแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตได้นั่นเอง วิธีการแก้ปัญหามีหลายอย่างนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเน่งเนี่ยอ่าเน่งเนี่ยมีปัญหาแว่นนะครับเน่ง แว่นเน่งบอกว่าผมอ่ะตื่นสายแก้ยังไงดีครับ ตื่นสายยังไงดีครับ ก็ต้องนอนเร็วใช่ไหมครับ ครูให้โจทย์ว่า มาโรงเรียนไม่ทัน มาโรงเรียนสายแก้ยังไงดี เน่งบอกว่าก็นอนเร็วๆสิครับ แล้วตั้งนาฬิกาปลุก อันนี้ก็ได้ครับ หรือ หนึ่งบอกว่าผมออกจากบ้านตีห้าเลยครับ อันนี้ก็ได้ น้ำบอกว่าก็แต่งตัวเร็วๆขึ้นสิจ๊ะ ก็ได้นะ บางคนใส่เสื้อผ้าช้าให้พ่อแม่ใส่ให้ เราฝึกใส่เองดีกว่าครับ เร็ว เพราะว่าถ้าเกิดพ่อแม่เรา มี <coughs> มีงานอื่นต้องทำเนี่ย ก็ลำบากท่านใช่ไหมครับ ปุยบอกว่ากินข้าวให้เร็วๆสิ อย่างนี้ก็ได้นะครับ กินข้าวเร็ว อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่งตัวเร็วๆ รับประทานอาหารเร็วๆ กินข้าวเร็วๆ ออกจากบ้านเร็วๆ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการแก้ปัญหาได้เช่นเดียวกัน ต่อไป การรู้จักปัญหา รู้จักปัญหานะครับ เอ๊ะมันคืออะไรนะ อยู่ดีๆฝนก็ตกไปโรงเรียนไม่ได้ อยู่ดีนาฬิกาไม่ทำงานตื่นสายก็ไปไม่ได้หรือขยะเต็มโรงเรียนเหล่านี้เป็นปัญหาหมดเลยฝนตกน้ำท่วมเดินทางไม่ได้นอนตื่นสายไปไม่ทันหรือขยะเต็มโรงเรียนไปหมดเดินไปไหนก็เจอแต่ขยะปัญหาเหล่านี้แก้ได้ด้วยวิธีการต่างๆแต่สำคัญที่สุดคือต้องรู้ก่อนว่ามันคือปัญหาแล้วไม่ใช่ว่าอ้าวขยะเต็มโรงเรียนไม่ใช่ปัญหานี่นามันเป็นเครื่องประดับพื้นเฮ้ยไม่ใช่นะครับเครื่องประดับพื้นไม่ใช่เครื่องประดับพื้นคือต้นไม้หรือของเล่นที่เอาไว้ให้เด็กเล่นนะครับไม่ใช่ขยะขยะไม่ใช่ของประดับขยะก็คือสิ่งที่เราไม่เอาแล้วทิ้งแล้วดังนั้น เราควรจะทิ้งที่ไหนขยะ ทิ้งใส่กระเป๋าหรือเปล่า ทิ้งบนโต๊ะคุณครูหรือเปล่า อ่ามีคนตอบถูกต้องทิ้งใส่ถังขยะนั่นเองดังนั้น วิธีการแก้ปัญหาก็คือไม่ใช่ว่าคนนี้ก็ทิ้งคนนี้ก็ทิ้งนะครับโรงเรียนก็มีแต่ขยะเต็มไปหมดวิธีแก้ปัญหาคือเอาไปทิ้งขยะเอ้ยขยะมีสามสี แปลกมากเลยเขามีความหมายนะสีแดงคือขยะอันตรายตัวอย่างเช่นสารเคมี สีเขียวคือขยะเศษอาหารขยะสดๆผักต่างๆกระดูกไก่ต่างๆสีน้ำเงินคือขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิลหรือเอามาใช้ใหม่ได้นั่นเองเช่น กระดาษขวดแก้วหรือกระป๋องโลหะพวกนี้เอาไปใช้ใหม่ได้นะครับก็ ช่วยกันประหยัด การใช้ทรัพยากรโดยการนำของเก่าไปวนใช้ใหม่นั่นเอง ต่อไป การรู้จักการแก้ปัญหานะครับตัวอย่างหนูดีไปโรงเรียนสายเพราะว่าแต่งตัวนานนานการแก้ปัญหานี้ทำได้โดยแต่งตัวให้ไวๆขึ้นหรือตื่นนอนให้ไวๆขึ้นนะครับ วิธีทำให้ไปโรงวิธีที่ทำให้ไปโรงเรียนสายนะวิธีที่ทำให้ไปโรงเรียนสาย กับวิธีที่ทำให้ไปโรงเรียนทันเวลาดูฝั่งนี้นะฝั่งนี้คือไปสายนะครับส่วนสีเขียวนี้คือไปทันไปทันนะครับ ถ้าไปสายทำยังไงไปสายทำยังไง ไปสายก็คือตื่นเจ็ดโมงครึ่ง อาบน้ำอีกครึ่งชั่วโมงแปดโมงโรงเรียนเข้าแล้ว เดินทางยี่สิบนาทีมาถึงก็สายแน่นอนครับแปดโมงยี่สิบ เอาใหม่ สีเขียว นี่ ตื่นนอนหกโมงครึ่งแทนตื่นเร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมง อาบน้ำเท่าเดิมสามสิบนาทีก็เจ็ดโมง เดินทางยี่สิบนาทีก็เจ็ดโมงยี่สิบถึงโรงเรียนทันดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาคือตื่นให้เร็วขึ้นสักชั่วโมงหนึ่งก็มาทันแล้วจ้า มีใครออกจากบ้านตีห้าเลยไหมครับบางคนอยู่ไกลเช่นอยู่จังหวัดนนทบุรีเป็นต้นต้องเดินทางไกลนะคุณครูหลายท่านก็มาจากจังหวัดนนท์นะครับต้องตื่นเช้า ทีนี้แต่งตัวบ้างนะเราใส่ชุดนักเรียนประถมหนึ่งแล้วเนี่ยเราต้องแต่งตัวไม่เหมือนอนุบาลแล้วเครื่องใช้มันจะมากขึ้นนะครับเพราะตัวอย่างเช่นเรามีเข็มขัดเพิ่มขึ้นมาเรามีอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาเรามีโบเพิ่มขึ้นมา ระหว่างแต่งตัวไปโรงเรียนเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างเนี่ยนะครับ เจอปัญหาอะไรบ้างเอายกตัวอย่างให้ครูฟังหน่อยเร็ว อ่ามีคนบอกว่าใส่เข็มขัดไม่เป็น อะไรอีก ใส่ถุงเท้าก็ไม่เป็น อะไรอีก ถักเปียไม่เป็น ถ้าเราเกิดปัญหาเหล่านี้เราทำยังไงครับถ้าถักเปียไม่เป็นเราตัดผมสั้นได้ไหมอ่าไม่ต้องถักเปียถ้าใส่เข็มขัดไม่เป็น ใส่มันตั้งแต่เมื่อวานได้ไหมใส่ที่กางเกงไว้ก่อนอ่ะ แล้วพอเราใส่กางเกงมันก็มีเข็มขัดแล้วเป็นต้นนะถุงเท้าทำไงใส่ไม่เป็นฝึกใส่ได้ไหมครับหรือถ้าจำเป็นจริงๆก็ให้คนอื่นช่วยใส่เป็นต้นนะแต่ถ้าเกิดไม่ใส่ถุงเท้าไม่ได้นะอ่าไม่ใส่ถุงเท้าผิดระเบียบโรงเรียนนะครับเป็นต้นดังนั้นวิธีการแต่งตัวมีหลายแบบมากเลยมีใครใส่กางเกงในไว้ข้างนอกกางเกงนอกไหมเป็นซูเปอร์แมนเลยนะครับอ่ะก็ต้องใส่กางเกงในก่อนใส่ กางเกงใส่เสื้อใส่เข็มขัดใส่ถุงเท้าแล้วก็ใส่รองเท้าขั้นสุดท้ายเพราะเรากำลังจะออกจากบ้านใช่ไหมผู้หญิงก็เหมือนกันใส่กางเกงในก่อนใส่กางใส่กระโปรงใส่เสื้อชั้นในเสื้อกล้าม ใส่เสื้อชุดนักเรียน แล้วก็ใส่ ถุงเท้าอาจจะให้คุณแม่ถักเปียให้ติดโบแล้วก็ใส่รองเท้าก็ออกจากบ้านได้นั่นเองต่อไป ภาพความคิดประโยชน์ของนาฬิกาเอนาฬิกามันมีประโยชน์อะไรบ้างใครไม่รู้จักนาฬิกาบ้างนาฬิกาหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นาฬิกา นาฬิกา เออ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับก็มีเข็มสั้นและเข็มยาวบอกเวลาถ้าไม่มีเข็มก็จะเป็นแบบตัวเลขดิจิตอลนั่นเองนาฬิกาปลุกเนี่ยช่วยให้เราตื่นเช้าได้นะครับโดยการปลุกตามเวลาบอกเวลาหรือใช้จับเวลาก็ได้ ปลุกตามเวลาบอกเวลาหรือใช้จับเวลาก็ได้นะครับ การเรียนรู้ปัญหา นอกจากทำเหล่านี้แล้วนาฬิกาปัจจุบันเนี่ยทำได้หลายอย่างมากขึ้นนะครับเช่นเขาเรียกว่า Smart Watch S นี่ นาฬิกาแบบนี้ครูทรงฤทธิ์มีนะไปขอดูได้เลยนะครับ นาฬิกาแบบนี้เนี่ยทำอย่างอื่นได้มากขึ้นด้วย ตัวอย่างเช่น จับก้าวเดินได้ด้วยว่าเดินมีกี่ก้าวแล้ววัดความวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ด้วยหรือแม้กระทั่งใช้เป็นโทรศัพท์หรือเป็นกล้องถ่ายภาพก็ได้นะครับไม่รู้เรามีหรือเปล่านะแต่คุณครูทรงฤทธิ์มีนะครับครูทรงฤทธิ์มีแบบวัดหัวใจได้นะครับว่าเวลาเจอใครแล้วหัวใจเต้นแรงขนาดไหนครูทรงฤทธิ์เนี่ยอยู่หน้าห้องอนุบาลนะอยู่ตรง ตรงที่ล้างมือตรงห้องสมุดนะครับเป็นคุณครูผู้ชายอีกคนนึงสอนวิชาพละศึกษานั่นเองสอนให้เราเล่นกีฬา อ่ะตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่หกนาทีตัดเข้ามาสู่ใบงานเปิดหนังสือเปิดใบงานเลยนะครับเอ๊ะมันนี้เป็นคุณครูเหมียวเคยถามคุณครูเหมียวคือคุณครูอารีรักษ์นะครับคุณครูประจำชั้นของป .หนึ่ง กับคุณครูสุกฤตาหรือคุณครูที่เราเรียกกันว่าแม่เนียนนั่นเอง ก็คุณครูถามว่าเอ๊ะครูโสอันเนี้ย ให้เด็กๆทำยังไงล่ะอ่ะมาดูกันเลยนะครับการแต่งตัวไปโรงเรียนของนักเรียนมีวิธีการขั้นตอนเน้นคำว่าขั้นตอนคือลำดับอย่างไรบ้างนะครับ ใส่มั่วไม่ได้นะครับเป็นลำดับอย่างไรบ้างให้เขียน แผนภาพแล้วตอบคำถามถ้าใครเขียนไม่ได้จริงๆวาดรูปหรือถามคุณแม่ก็ได้นะครับ หรือ จำไว้ถ้ายังเขียนไม่ได้แล้วมาตอบครูตอนเปิดเทอมไม่ว่าครับสบายๆนะ อันแรกเลยนะครับตอนแรกทำไงก่อนตอนเริ่ม มีใครใส่รองเท้าก่อนไหม ไม่น่าจะมีนะ ตอนแรกต้องใส่อะไรก่อนอยู่ข้างในสุดเลย ใส่อะไรครับ ใส่อะไรครับ ถูกต้องครับ ใส่ กางเกง ในก่อนจริงไหมครับอ่าใส่กางเกงในต่อ ต่อมาใส่อะไรต่ออีก ใส่ จุดจุดจุดถ้าผู้ชายใส่กางเกงถ้าผู้หญิงใส่กะ กระโปรงเป็นต้นนะครับ ไม่เฉยนะให้ลองใส่เองนะครับ สามพอใส่ กางเกงกระโปรงแล้วใส่อะไรต่ออีกครับด้านบนของร่างกายเราใส่อะไรที่ต้องติดกระดุมใส่ เสื้อนั่นเองนะครับ อันที่สี่ ใส่อะไรแล้วไม่ให้กางเกงหลุดผู้ชายต้องมีอะไรเพิ่มเข้ามาแล้วใส่เข็มอะไร ใส่เข็มอะไรเอาไว้รัดตรงเอวถ้าผู้หญิงไม่มีก็ต้องติดโบใช่ไหมครับถ้าโรงเรียนเราไม่มีโบก็ ติดริบบิ้นที่ผม ที่ ผมเปียของเรานะครับใส่เข็มขัดสมมติผู้ชายใส่เข็มขัดนะผู้หญิงไม่มีเข็มขัดก็ติดริบบิ้น ข้อห้า ข้อห้าใส่อะไรอีก ก่อนออกจากบ้านใส่รองเท้าเฮ้ยใส่ถุงเท้าก่อนสิใส่ถุงเท้า แล้วก็รองเท้าเป็นต้น จบอันนี้ตัวอย่างนะเราจะใส่อย่างอื่นก่อนหลังแล้วแต่เขียนขั้นตอนให้ได้สำคัญที่ว่า สำคัญที่ว่าต้องเริ่มก่อนแล้วก็จบในขั้นตอนสุดท้ายนะครับถ้าเราไม่จบแปลว่าเราจะต้องมีอะไรทำต่อไปอีกมันก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนาทีใช่ไหมขั้นตอนก็คือเริ่มทำอะไรบ้างไล่ไปตามลำดับแล้วก็จบสิ่งนี้เรียกว่าผังงานนั่นเองครับเราจะใช้ในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจ เก็บคำถามไว้แล้วมาเจอครูตอนเปิดเทอมนะครับห้องคอมพิวเตอร์เราเนี่ยเป็นห้องที่มีโอกาสติดเชื้อโควิดสูงเพราะว่าใช้คอมพิวเตอร์ร่วมกันโรงเรียนน่าจะไม่ได้ใช้คอมประมาณหนึ่งเลยอาจจะหนึ่งหนึ่งเดือนหรือหนึ่งเทอมก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวครูจะไปสอนที่ห้องรอประกาศว่าเราเปิดวันไหน อ่าก็ยินดีต้อนรับนะครับอ้อเดี๋ยวจะ เอ้คุณครูคนนี้หน้าตาเป็นยังไงเนี่ยทำไมเขาบอกว่ากลายเป็นคุณครูหมาเดี๋ยวจะเรียกคุณครูหมาซะอีกนะครับอ่ะก็เปิดหน้าให้ดูเลยนะครับหน้าตาครูเป็นอย่างนี้ แมบ นี่ หน้าครูเป็นอย่างนี้นะครับ คุ้นคุ้นหน้าไหม <laughs> อ่าหน้าครูเป็นอย่างนี้นะครับนี่ อันนี้ถ่ายกับพี่นะครับขึ้นป ห้า แล้วนะตัวเล็กนิดเดียวนะครับหน้าครูเป็นอย่างนี้นะครับชื่อว่าคุณครูโสรส ก็ถ้าใครเรียนอนุบาลมาเนี่ยน่าจะเห็นครูบ่อยนะเพราะว่าครูก็ไปซ่อมทีวีบ้างไปเดินสายไฟบ้างนะครับแต่ถ้าใครมาใหม่ก็เจอหน้าก็ทักทายกันได้นะครูโสสวัสดีครับ ครูหมาสวัสดีครับอย่าเรียกครูหมานะเรียกเรียกชิบะดีกว่านะชิบะนะครับ ก็ครูชื่อจริงว่าโสรสชื่อเล่นว่าครูโสนะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำช่วยเหลือทุกอย่างที่นักเรียนต้องการ วันนี้เวลาก็หมดลงแล้วพี่หมาไปก่อนแล้วนะครูโสไปก่อนแล้วจ้าอย่าลืมทำการบ้านนี้มาด้วยนะครับแค่ใส่ขั้นตอนเองห้าข้อ ใครสงสัยอะไรกดย้อนไปดูใหม่ไปแล้วจ้าบู ฮู้ฮู้บายบาย